เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้านะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่าน ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับหลายๆท่านเข้ามาทักทายพูดคุยกัน บางท่านก็ส่งเหรียญเข้ามาว่าเกิดจากอะไรบ้าง บางท่านก็ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายบ้าง ตอนนี้จะมีเหรียญสองบาทที่ส่งเข้ามาจำหน่ายค่อนข้างเยอะนะครับ มีบางเหรียญ ที่ครูโด่งปฏิเสธไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญสองบาทสีทองสองบาทสีเงิน ที่ส่งเข้ามาหลายเหรียญก็ปฏิเสธไป ก็มีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยววันนี้ครูโด่งจะมาให้ดู เป็นตัวอย่างนะครับถึงเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ แล้วก็ยืนยันว่าไม่ว่าเป็นปีพศไหนครูโด่งก็รับซื้อจริงนะครับ ยังไงก่อนมาเข้าเรื่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับเหรียญสองบาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยมีอยู่สองแบบก็คือแบบที่เป็นสีเงินแล้วก็สีทอง วันนี้คงจะมาโฟกัสที่สีทองนะครับเหรียญสีทองเนี่ยผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก มาสิ้นสุดปีหกหนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มแต่ปีห้าหนึ่งจนถึงปีหกหนึ่งก็เฉลี่ยแล้วก็สิบปี ทีนี้ มีเพื่อนๆนะครับ ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายเนี่ย หลายๆเหรียญมีเขาเรียกว่าเป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งาน มีสึกบ้างอะไรบ้าง ก็ปฏิเสธไปก็เป็นแล้วแต่เหตุผลเนาะ วันนี้ครูโด่งจะให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับครูโด่งจะมาเน้นย้ำว่า เหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อเป็นแบบไหนนะครับนี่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  อันดับแรกนะถ้าเป็นพระเศียรตรงนี่รับซื้อแน่นอน รับซื้อแน่นอนนะครับพระเศียรตรงก็คือจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูถ้าด้านหัวด้านก้อยหันไปที่ทางเดียวกัน ทักทายติดต่อมานะครับ เนี่ยออกแบบดีไซน์เป็นแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดด้านหัวด้านก้อยหันที่ หันไปทางเดียวกันเนี่ยก็ทักทายติดต่อมานะครับนี่ ทีนี้มีอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับเดี๋ยวครูโด่งให้ดูอีกทีนะครับนี่ นี่ครับผม อันนี้ด้านหัวนะครับเห็นไหมด้านหัว ด้านหัวนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านก้อยอีกทีหนึ่ง อยากให้เพื่อนๆพี่น้องตรวจสอบให้ดีนะครับถ้ามีเหรียญแบบนี้ ครูโด่งรับซื้อนะครับอันนี้เหรียญปกติเนาะมาดูเหรียญนี้ นี่ครับผมเห็นไหมเห็นความแตกต่างไหม เห็นความแตกต่างไหมครับ นี่ครับผม ขยายให้ดูเลยก็ได้นี่ครับผม เห็นไหมครับนี่ อันนี้เหรียญปกติเนาะ ดูให้ดีนะครับ หลายๆท่านที่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ มาดูเหรียญนี้เห็นไหม เหรียญนี้ จะเกิดการปั๊มซ้ำนะครับ ปั๊มซ้ำลองลองดูนะ เห็นไหมนี่ มีจุดไข่ปลาสองจุด จุดไข่ปลาสองจุดเห็นไหมครับ เลขห้านะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เห็นไหมครับนี่ นี่ครับผม นี่วันนี้ก็นำมาให้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเหรียญที่พลิก แล้วก็ปั๊มซ้ำลงมานะครับ เห็นไหมนะครับ ตรงนี้สองบาท เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับผมเนี่ยเละเลยเนี่ย เนี่ยมีไข่จุดไข่ปลานะครับ แล้วก็ปั๊มเยื้องศูนย์ด้วย ลักษณะเหรียญนี้นะครับ นี่ด้านหน้าจะออกมาปกตินะ แต่ตรงนี้จะมีการช้ำ ลักษณะเหรียญนี้คือการปั๊มซ้ำในลักษณะของเหรียญที่มีการแจม เหรียญที่มีการแจมนะครับ คงอธิบายได้ค่อนข้างยาก คนที่ไม่ได้เป็น อยู่กับเรื่องของการ พิมพ์ หรือว่าการปั๊มเหรียญนะครับ ครูโด่งเป็นครูสอนการดีไซน์แม่พิมพ์มาเนี่ย ยี่สิบสาม ปี ยี่สิบสาม ปีนะครับ ก็พอมองออกถึงแม้งานจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขึ้นรูปเหรียญกษาปณ์นะครับ แต่ว่าลักษณะก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ของครูโด่งทำงานเกี่ยวกับเรื่องฟู้ดนะครับ อาหารกระป๋องอาหารฝากระป๋องอาหาร เรื่องการลดการดีไซน์แม่พิมพ์เนาะ เพราะฉะนั้นเหรียญแบบนี้ครูโด่งก็พอมองออกนะครับ แล้วก็เป็นอักษรนูนด้วย ก็ลองลองดูนะครับ ยังยืนยันถ้าใครมีแบบนี้ติดต่อมานะครับ ไม่ว่าพศไหน ครูโด่งรับซื้อนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เป็นปีห้าห้าเนาะ ปีห้าเก้าก็เคยเห็นในกลุ่มนักสะสมนะครับ แต่ว่าที่เป็นเหรียญสีเงินเนี่ยยังไม่เจอ ใครจะมีเหรียญเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย ปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนอย่างเงี้ยแบบเนี้ยถือว่าเป็นเหรียญ error coin ครูโด่งรับซื้อนะครับ วันนี้มาทำความเข้าใจกันเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเหรียญครูโด่งเหรียญเป็นสนิมเหรียญสึกแบบนี้คือบางทีเป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งานก็ต้องปฏิเสธไป อยากให้ทำความเข้าใจกันนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
언젠가부터였을까? 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.